ชุดนี้เป็นชุดเสื้อฝาเวฟ100นะครับ ลูก 53สำหรับใส่รถ Honda Dream 100นะครับ ใส่ Dream ที่เป็นเสื้อเหล็กได้ทุกตัวเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเสื้อเวฟ153พร้อมกับลูกเชียร์ เสื้อเป็นเสื้อเวฟ100เราปาดตีนเสื้อออกจะเห็นว่าตีนเสื้อเนี่ยค่อนข้างบางนะครับ เสื้อก็จะสั้นลงค่อนข้างเยอะ ใส่กับแข้งเดิมของดีมได้เลย ปอกก็จะบางประมาณนี้นะครับ ฝาเป็นฝาเวฟ100วาล์วเดิมนะครับ กดขอบ 53 เป็นของใหม่ ครับรู port ก็จะเป็นรู port เล็ก นะครับ ตัวฝาปิดเฟืองก็จะเป็นฝาของเวฟร้อยแบบนี้นะครับ ฝาใหญ่ของดีมเขาฝาเล็กนิดเดียวเองนะครับ เฟืองโซ่ล้อลิ้นถ้าจะใส่โซ่เดิมของดีมร้อยก็ต้องใช้เฟืองที่ติดรถนะครับ เป็นเฟืองเล็ก ส่วนเฟืองที่ติดมากับฝาเนี่ยเป็นเฟืองของเวฟร้อยตัวนี้จะไม่ได้ใช้อุปกรณ์ในฝาครบแบบนี้เลยนะครับ ก็มีสปริงรีเทนเนอร์มีซีลก้านวาล์วฝาปิดต่างๆ มีให้ครบกระเดื่องวาล์วตัวลดกำลังอัดแคมก็จะเป็นแคมเดิมนะครับ แล้วก็เราปาดตีนเสื้อออกอย่างเงี้ยเราก็จะมีน็อตยาวไปให้ขันข้างเสื้อตัวนี้นะครับ แล้วก็มีประเก็นฝาทองแดงลูกสูบตัวนี้เป็นของอาร์ตมีแหวนมีสลัก มีประเก็นตีนเสื้อแท้ นะครับ ครบชุดเลยแกนกระดงแกนกระเดื่อง ก็ท่านใดสนใจต้องการสั่งซื้อก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Pethmotor ได้เลยนะครับ